โอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะด้วยนะครับอยู่ผมนะครับคิลเลอร์เกมเมอร์นะครับ นี่ครับผมจะมา ที่สุดโกงนะครับ ปั๊มเพจนะครับ นี่ครับ แคปเพจ CARPET นะครับ อย่างแรกนี่ครับส่วนผสมครับใช้แค่สองนะครับเทปเพจแค่สองอันนะครับ นี่ครับวางลงไปนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเอ้ย ไม่ใช่สิอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก่อนอ่าโอเค นี่นะครับ นะครับ ปั๊มเพจครับนี่มันเป็นสีขาว เกิดปั๊มแบบเร็วๆ เป้าแบบนี้ นี่เห็นไหมครับ ใช้ในเวอร์ชันนี่ก็ได้นะ ศูนย์ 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 ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่งนะฮะ นี่ครับ นี่นี่นี่เอ้า เอ้ย นี่นี่ เร็วๆครับ เห็นไหมครับอ๋อเทพเปล่าเทพเปล่าครับ พอดีอยู่ดีก็ นิ้วไปโดนครับมันก็เลย เจอครับเจอสูตรนี้ครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอยู่ดีก็เจอ นะครับเห็นไหมครับปั๊มได้ตลอด โอ้โหปั๊บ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  ปั๊บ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 อ่าปั๊บปั๊บเดี๋ยวนะ นี่ครับนี่ครับ เอาละครับสำหรับก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็จะหาสูตร อย่างอื่นนะครับมาเล่นครับก็สำหรับวันนี้ครับก็สวัสดีครับ